ในเรื่องของ โอ จี Original
คุณเป็นรุ่นแรกของผมครับ
ครับผมใช่ครับ เลยเกียรติมาตั้งแต่เด็ก
หน้าหน้าละอ่อนมากเลยครับพี่นิวใน presentation เมื่อสักครู่นี้
สิบปีครับ
ผมชอบวิวัฒนาการของผมพี่มาก
ตามในยุคของรายการ
ทางรายการสิบปีครับ
สิบปีครับผมเป็น first generation
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวให้พี่ปิ๊กกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติในวันนี้หน่อยครับ
ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณเลยสำหรับที่มาร่วมงานวันนี้จริงๆต้องบอกว่าผมตื่นเต้นมากๆวันนี้ตั้งแต่ดูเรื่องของตัวไตเติ้ลที่ตัดต่อทุกสิ่งอย่างบทผมลืมหมดเลยครับแต่อยากจะบอกว่าทุกสิ่งมาจากใจจากที่เห็นภาพตรงนี้เท่านั้นครับขอบคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับผมเอาละฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกไปครับเราจะได้ร่วมพูดคุยกับพี่ปิ๊กด้วยว่าการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเราเป็นอย่างไรแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะขออนุญาตนะครับพูดคุยกับพิธีกรของพวกเราด้วย
ได้ครับ
นะฮะว่าการเดินทางของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างครับแล้วก็ทริปที่ประทับใจเชื่อว่าหลายๆคนอยากฟังแต่ไม่มีโอกาสได้พูดวันนี้จะได้ฟังจากปากเขาว่าจริงๆแล้วการเดินทางเบื้องหลังเนี่ยสนุกสนานกันมากแค่ไหนผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนพี่นิวชัยพลครับ
พี่ใหญ่ของพวกเราฮะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ครับสิบปีที่ผ่านมาครับเอาเป็นคำว่าเริ่มจากทริปที่ชอบที่สุดก่อนดีไหม
อืม
พูดยากเลยทริปที่ชอบที่สุดเพราะว่าต้องบอกว่าสิบปีที่ผ่านมาไปมาหลายประเทศมากนะคือจากสามสิบเอ็ดประเทศผมน่าก็ต้องเกินเกินสิบประเทศเกินเกือบยี่สิบประเทศครับ
เผลอเลยครึ่ง
ใช่เกินครึ่งที่ที่เดินทางมาก็ต้องบอกว่าแต่ละประเทศมันมีเอกลักษณ์หรืออะไรที่มันแตกต่างกันมากๆอ่ะถ้าถามว่าชอบสุดยาก
สัก สัก top three แล้วกัน จะได้เฉลี่ยเฉลี่ยความชอบได้
top three เหรอ เอ่ออย่างทริปล่าสุดที่ไปเมื่อตอนต้นปีก็ชอบ
ครับ
ก็คือโปรตุเกส
อ๋อ
ชอบมากๆโปรตุเกสแล้วก็จะไปเดือนนี้แล้วเดี๋ยวพี่ใช่ไหมโปรตุเกสเดี๋ยวตุลาเนี่ยพี่
ใช่ครับ
ครับ
ปิ๊กก็จะไปแล้วก็มีแฟนๆรายการรวมถึงผู้ร่วมทริปของ The First World Travel ไปด้วย
อ่า
แล้วสำหรับโปรตุเกสต้องบอกโปรตุเกสเป็นประเทศที่หลายคนอาจจะมองข้าม
อ่า
เวลาที่ไปยุโรป
ครับ
แต่เวลาได้ไปสัมผัสแล้วมันเป็นเหมือนแบบหลุดเข้าไปอีกประเทศที่มีความสวยงามมากๆแล้วก็หลากหลายมากๆถ้าใครยังไม่ได้ชมนะครับสามารถชมย้อนหลังได้ใน
ครับผม
YouTube ของรายการ The First นะครับก็คือพาตั้งแต่ใต้สุดยันเหนือสุดของโปรตุเกสเลยเรียกว่าครบทั้งประเทศครับ
อ่า ครับผมนะฮะแต่ว่าเบื้องหลังนี้ก็คือมีการขับรถกันเรียกว่าเหมือนรถทริปด้วยสนุกสนานมาก
ถูกต้องครับ road trip ก็ขับกันเองนะครับพี่บี้ตากล้องนะครับพี่ปุ้ยครับก็รับหน้าที่ขับด้วยทุกอย่างคือ
<laughs>
real ๆเลยแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าภาพมันสวยงามสวยงามมากจริงๆครับ
ครับผมนะฮะทีนี้ขออนุญาตพูดคุยกับด้านหลังบ้างนะฮะอยู่มานานจริงๆอยู่มานานเหมือนกันแต่ว่ามีช่วงหายไปทำเพลงด้วยนะฮะแล้วก็กลับมาพร้อมกับผมเลยก็คือพี่แม็กซ์เจนมานะ
สวัสดีครับผมก็จริงๆก็อยู่ถัดจากรุ่นแบบจานิวมานิดนึง
โอ้โห ครับผม
ใช่
ก็แลกรุ่นครับแลกรุ่น
แรกรุ่นแรกรุ่นสมัยแรกแย้มครับ
แรกรุ่นเลย ครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ
ครับ
ช่วยถอดแว่นดูตานิดนึงได้ไหมฮะ
ไม่ไม่มีแสงแสงมันเยอะ
อ้าว เนี่ยเบื้องหลังเขาเป็นอย่างเงี้ย
โอเคฮะ ครับมุกเก่าไหมมุกเก่าไหมจริงๆเมื่อกี้เดินเดินขึ้นมาก็จะล้มสักนิดนึงแต่ว่ามันเก่าไปแล้ว
เออ เอาไปแล้วไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่า
นะฮะทริปไหนที่ประทับใจสุดพี่แม็ก
จริงๆก็เหมือนนิวนะคือทุกทริปมันมีความมันมีเอกลักษณ์ของมันแต่ละประเทศที่ไปก็คือมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะแม้แม้กระทั่งไปที่เดียวกันที่เดิมประเทศเดิมบางครั้งเราไปเราก็เจอคนที่ไม่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
หรือว่าสถานการณ์ไม่เหมือนเดิม ทุกครั้งการผจญภัยการเดินทางมันเป็นมันเป็น ดี เอ็น เอ ของ The First Ultimate อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะเดินทางทุกครั้งเนี่ยมันคือการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง
ครับผม
มันมันทุกครั้ง
อ่า
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ทริปไหนประทับใจที่สุด
ประทับใจที่สุด
อ๋อประทับใจที่สุด
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเลี้ยวหลบเลยผมจำไม่ได้ถามเลย
โอ้ความจำดีมากเลยอ่ะ แม็ก ถ้าความจำพี่ดีอย่างนี้แม็กถามคำถามนี้ดีกว่า
เออ
ประเทศแรกที่ไปคือประเทศไหนฮะ
เออ
ไม่ผมรู้ผมรู้ผมรู้
ได้อยู่ไหมเนี่ย
ย้อนไปเมื่อประมาณ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วนะครับไม่ไม่ถึง
โอ้ย นานไป
โอ้ตัวแค่นี้คือจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยผมไปครั้งแรกกับคุณนิวป่ะใช่ป่ะ
มาลดีฟเหรอ
มาลดีฟใช่ไหม
เมาดีเมาดี
แรกที่ มาลดีฟนี่คือจำได้จำได้ไม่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 คือคือครั้งแรกที่ไปคือผมไปเปิด เปิดประสบการณ์กับคุณ
เปิดซิงพิธีกร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดซิงกับคุณนิวฮะแล้วก็คือครั้งแรกก็ไปก็รู้สึกว่ามันก็แบบ grand ทันทีเลย คือจำได้ว่าเราขึ้นเอ่อเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบก
อ่า
คือว่าแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น seaplane seaplane แบบเล็กๆนะ แล้วนิวก็พาผมไปแต่ตอนนั้นนิวเขาตึงๆฮะ เขาแบบไม่ยังไม่รู้จักกันไม่เขาคือถ้าถ้าไม่รู้จักกันอ่ะมันจะมีแบบผมผมผมก็มีผมก็มีผมก็เก๊กเหมือนกัน
อ่า
ก็จะเจอกันไปสักพักก่อนกลับก็ไปผูกกับเรือ แล้วก็เรียกอะไรนะไอ้ที่มันแบบ ไอ้เหมือนเป็น
เหมือน paddle board อะไรประมาณ นั้นแบบ
paddle board แล้วก็ลากไปอะไรเงี้ยแล้วก็เออ
ลอยอยู่บนทะเล
ก็ bonding กันครับ bonding กันครับผมแต่ว่าอันนั้นคือทริปแรกมาลดีฟจำได้เลยว่าแบบประทับใจมากๆ
ครับ